เย้
ใส่
<laughs>
ใส่เอามาเบิ่ง เออ โพด โพดแล้ว อีจอย
อันนี้ได้เขียด
โอ้ เขียดบ่นี่ ปาด
เขียดโม่
เออ เออ ใส่จิหล่อ
โอ้ย อันนี้ก็ได้บ่แม่น
ใส่เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง เอาใส่ของเจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนมาจับจิ้งหรีดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
นี่บรรยากาศบ้านนอกเนาะ
ใส่กบมึง
มันแค่
ปาด เออ ปาติโท เออ
ขวด
มันได้หลาย ปาดเนาะ
ใส่ได้เพื่อนนี่
ได้นกนำ
นกอีหยัง ได้เขียดอีโม่จักโต
เริ่มมาแคะแล้วบัดนี้ ปวด ปวด
ใส่ โอ้ย เออ เอาปิดไว้ ปิดไว้ มันสิขาด อีหยังนี่
อึ่ง
อ๋อ อันนี้อึ่ง อ๋อ อึ่งก็จับใส่แบบนี้เอาบ่
นั่น
เออ เออ <laughs> เออ <laughs> เอา จับ จับ โอ้ย เออ มาเด้อ มาเด้อ เต้นเซีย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 นอยู่นี่ อึ่ง อึ่ง ไปแล่นแล่น โอ้ เยี่ยม
ช่วงกลางคืนของฤดูแล้งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงเดือนมีนา เมษา พฤษภานี่ล่ะ ซึ่งอยู่บ้านนอกของเฮาเนาะ สิมีการออกไปจับเขียด จับจิ้งหรีดเนาะค่ะ ถ้าเป็นบ้านนอกของ Kaikhan Banthung นะ เพิ่นสิเอิ้นจิหล่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้เอิ้นจิ้งหรีดนะ จิ้งหรีดนี่คือภาคกลางเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung สิเอิ้นจิหล่อเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะค่ะเนาะ
อ้าว เด็กๆ โอ้ย รายงานตัว รายงานตัว
ปุ้ยมาเด้อ
<laughs> ไผมาแน่
มาเด้อ
บ้าน ไผอีก เออ ไปไป เดินทาง
บรรยากาศสนุกสนานเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จิ้งหรีดเด้อค่ะ นี่นะ ตัวสีดำๆเนาะค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อึ่งอ่างก็มี
เออ โอ้ย จะเป็นงูตาย เอ้า ปุ้ย เออ
อึ่งอ่างเด้อค่ะ ที่จับอยู่นี่นะ เป็นอึ่งอ่างเนาะ
ต้องรีวิวทางไหนบ้าง ใส่บ่สิใส่ทางไหนวะ
จิ้งหรีดเป็นดำๆอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงจิ้งหรีด ได้ยินเสียงจีซ้อนเนาะค่ะ สนั่นหูเลยล่ะ ถ้าได้ออกมาทุ่งนาเนาะ เขียดก็มีเด้อ มาเบิ่งเขียด
เขาจับเข้าถังแล้ว
เออ โอ้โห เดี๋ยวตัวใหญ่แฮงอีปุ้ย
เขาจับเข้าถังแล้ว
เออ ใส่ โอ้ย ปลาได้แล้วเอ้ย เก่งๆเลย ไหนผักกาดได้อะไรผักกาด
บ่แม่นผักกาดเด้อ นั่นปลาแจ่ว
อันนี้เป็นเขียดน้อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เขียดอีแอะเนาะ ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung เอิ้นเขียดอีแอะเนาะค่ะเนาะ เขียดน้อยเนาะค่ะ ใหญ่สุดกะโตส่ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าเขียดโตน้อยเด้ แต่ว่าใหญ่สุดของพันธุ์นี้ก็คือส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเขียดอีแอะ เขียดอีแอะนี่ก็หลายหลายเด้อค่ะ ออกมาเต้นซวนเซียนซวนเซียนอยู่กันกับจิ้งหรีดจิหล่อนี่ล่ะ ออกมาเต้นแข่งกันอยู่เนาะค่ะเนาะ จับเอา ผู้ใดอยากได้เขียดจับเขียด ผู้ใดอยากได้จิ้งหรีดจับจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะค่ะ นี่ก็จิ้งหรีดเนาะค่ะ จิหล่อเนาะ ถ้าเป็นบ้านของ Kaikhan Banthung เองนะ บ่แม่นว่าภาคอีสานทั้งเบิดนะคะ เป็นบ้าน Kaikhan Banthung เนาะ เพิ่นเอิ้นจิหล่อเนาะค่ะเนาะ ซึ่งภาคกลางก็จิ้งหรีดเนาะค่ะ คางคกก็มีเนาะค่ะ นี่คางคกเนาะ
มันรสชาติคือบักเขือเทศเลย
ทงเทง ทงเทง
ส้ม
ใส่ไอ้หน่วย ใส่แกะเบิ่งปลา เออ เอากินโลดลูก เออ บ่กินนำเขาล่ะ
กินบ่เป็น
ใส่แกะอีกเบิ่ง อุ้ย ทงเทง มาหาจับจิ้งหรีด มานั่งกินทงเทงนำ
เด็กน้อยก็ม่วนหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาจับจิ้งหรีดก็มานั่งกินทงเทงนำเนาะค่ะเนาะ นี่จิ้งหรีดกับเขียดน้อยอยู่นำกันเนาะค่ะนี่นะ มีทั้งจิ้งหรีด มีทั้งเขียดน้อยเด้อค่ะเด้อ อยากจับตัวใดก็จับเอาเลยเนาะค่ะ แล้วแต่ไผสิอยากได้เนาะค่ะเนาะ อยากได้อึ่งอ่างก็จับอึ่งอ่างเอาเนาะ แต่ว่ามันโตน้อยเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแบบว่าถ่ายคลิปกะเห็นลำบากแน่เนาะค่ะ มีการกระโดดเข้ารองเท้านำเนาะค่ะ นี่ มาเบิ่งเด้อ เขียดน้อยเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเขียดน้อย บ่ว่าสิเป็นจิ้งหรีดล่ะ ถ้าแม่นว่าช่วงหลายๆอีหลีนี่ เฮาย่างอยู่น่ะ กระโดดเข้ารองเท้าเฮานำพร้อมเด้ สำหรับเขียดน้อยแล้วก็จิ้งหรีดเนาะค่ะ นี่ เขียดน้อยเนาะ เสียงจิ้งหรีด เสียงจีซอนเด้อค่ะ ที่ได้ยินอยู่นะ ส่วนใหญ่สิเป็นเสียงจิ้งหรีดแล้วก็เสียงจีซอนเนาะ สิแตกต่างกันอยู่เนาะค่ะ สำหรับสองเสียงนี้เนาะ ถ้าผู้ใดฟังออกก็สิฟังออกเนาะค่ะ เสียงจีซอนก็ต่างหาก เสียงจิ้งหรีดก็ต่างหากนะ แต่ว่าพอแต่ออกมาท่งไฮ่ท่งนานี่ เสียงมันสิแบบอบอวลกันไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะ เสียงจิ้งหรีดกับเสียงจีซอนน่ะ แต่ว่าสำหรับบ้านนอกคอกนาของเฮานี่ เพิ่นสิแยกออกเนาะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจิ้งหรีดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ คุบเอา คุบเอาเด้อค่ะ เป็นดำๆ อีหลีเด้ เป็นช่วงนี้นะ มันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ฝนน่ะเพิ่งจะตกผ่านไปได้สองมื้อเนาะค่ะ พอแต่ฝนตกแล้วนะ แดดสิออก พอแต่แดดออกนี่มันสิเฮ็ดให้มีความร้อนชื้นอยู่ในดินเนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะค่ะนี่ มาฟังเสียงจีซอนเนาะค่ะ เสียงจิ้งหรีด เสียงจีซอนนี่ล่ะ สนั่นหวั่นไหวอยู่เด้อค่ะ ไฟแต่ละดวงเนาะค่ะนี่นะ ออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอีหลี จับต่อเนาะค่ะเนาะ จิ้งหรีดเนาะค่ะนี่ มาเบิ่งเนาะค่ะนี่นะ มาเบิ่งตอนกลางคืนของบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะกะสิเห็นแต่แสงไฟของคนนั้น แสงไฟของคนนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮากะสิบ่ได้อยู่ห่างกันมากเนาะ เฮาแนมเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮามองเห็นเป็นกลุ่มกันอยู่เนาะค่ะ หมาก็มานำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จิ้งหรีด ช่วงนี้นะก็สิมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะค่ะ สำหรับจิ้งหรีดเนาะ ใหญ่กำลังเป็นสาวก็มีเนาะค่ะ เขียดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขียดนี่ก็มีหลายชนิดเนาะค่ะ มีเขียดขายาว มีเขียดโม่ มีเขียดอีแอะ หลายเขียดเนาะค่ะเนาะ มีฮอดงู มีฮอดตะขาบพุ้นล่ะ ถ้าแม่นว่าแนมบ่เห็นอีหลีน่ะเนาะ แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งดีๆ เนาะค่ะเนาะ ไอ้หนวดจิ้งหรีดกับหนวดตะขาบนี่บ่หนีกันเลยเด้อค่ะเด้อ คล้ายๆ กันเลยนะ แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งดีๆ เนาะค่ะเนาะ มีทั้งเขียด มีทั้งจิ้งหรีดเนาะค่ะนี่นะ จับเอา จับเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายอีหลีเนาะค่ะ ช่วงฤดูนี้มาน่ะ จับเร็วก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันตะครุบรอบแรกบ่ได้นี่ รอบสองนี่ยากแฮงเด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นเวลาจับจิ้งหรีดนะ เทคนิคก็คือ ตะครุบรอบแรกนี่ให้อยู่หมัดเลยนะ ถ้าแม่นว่าตะครุบรอบแรกบ่ได้นี่ยากแฮง บรรยากาศนะคะนี่นะ
ก็เลยเล่นจังซี่
มาเบิ่ง มาเบิ่งเนาะค่ะนี่นะ ผ่านไปยังบ่พอชั่วโมงเด้อค่ะนี่นะ เฮามาหาสักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะนี่ ผ่านไปยังบ่ถึงชั่วโมงเนาะ เฮาได้หลายกันแล้วเนาะค่ะนี่นะ
โอ้ ปิดไว้อะ
นี่คือเสียงจิ้งหรีดเด้อค่ะเด้อ มาฟังเบิ่งเสียงจิ้งหรีดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สำหรับจิ้งหรีดโตบัดหนึ่งนี่เนาะ ที่ส่งเสียงบัดหนึ่งนี่ ต้องตะครุบครั้งแรกให้อยู่หมัดเลยนะ ถ้าบ่อยู่นี่คือเอาบ่ได้เลยล่ะ สำหรับจิ้งหรีดเนาะค่ะ นี่ เข้ารองเท้าก็เข้าเนาะค่ะเนาะ นี่นะ กระโดดเข้ารองเท้าก็มีเนาะค่ะ เต้นซวนเซียนแข่งกันอยู่เด้อค่ะ กับเขียดกับไอ้จิ้งหรีดนี่
ลอกคราบออก
อันนี้จิ้งหรีดลอกคราบ
โอ้ ใส่ใส่
นี่
โอ้ นี่คาบมัน อ๋อ
นี่ อันนี้ ตัวคาบมัน
อันนี้คาบมัน ใส่โตมัน
นี่
เออ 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 เออ
เปลือกมันยังอ่อน
<laughs> อันนี้คาบมันเนาะ ทิ้งแม่นบ่ตัวนี้ ทิ้งอ่ะ
เสียงที่ได้ยินอยู่ไกลๆนะ คือเสียงจีซอนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเสียงจิ้งหรีดนะ เสียงที่เฮาได้ยินไกลๆ วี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 อยู่น่ะ เป็นเสียงจีซอนเนาะค่ะเนาะ จิ้งหรีดนี่สิอีกเสียงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่
จับเอา จับเอา
เฮามาเบิ่งนะคะ สำหรับพี่น้องของเฮาเนาะ มา
คุบนำก็บ่ทัน
จับเขียดจับจิ้งหรีดนี่ล่ะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะค่ะ สำหรับชีวิตบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะ จับเอา จับเอาเด้อค่ะเด้อ มันหลายอีหลีแต่ละคนน่ะ มันก็แล้วแต่ผู้ใดสิตะครุบได้นั่นล่ะเนาะ มันเร็วเนาะ บ่ว่าสิเป็นเขียด บ่ว่าสิเป็นจิ้งหรีดน่ะ มันเร็วอีหลีเด้อค่ะ
เต้นชวนเซียนชวนเซียนอยู่
<laughs> หลาย หลาย หลายก็เมื่อย
เต้นชวนเซียนอยู่ กบมันไปจับทางไหนวะ
ออกมาหากันมื้อหนึ่งนี่บ่เกิน2ชั่วโมงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เข้าบ้านกันแล้วเนาะคือ ทุกคนก็เอาแต่พอกินนั่นล่ะเพราะว่ามันเมื่อยเนาะ ในการแล่นตะครุบเนาะมันเมื่อย2ชั่วโมงนี่ ก็ถือว่าเมื่อยแฮงแล้วเนาะก็พากันเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาเบิ่งของแต่ละคนเนาะว่าเพิ่นได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาเบิ่งกันเนาะแล้วเฮาก็สิลากันด้วยตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าแต่ละคนน่ะ ได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ
ใส่
เฮามาเบิ่งน้องปลาจับอึ่งกันก่อนเนาะค่ะ
ใส่
เป็นอึ่งยางเนาะค่ะนี่
ใส่อ๋อไปหามาลูกไปหามา อ๋อ เออเอา
จับไปใส่กันที่ละนี่
เออ เอานั่นปลาสองตัวนั่นเพิ่นจับมาไว้ให้ล่ะ จับเอาลูกจับเอา
วางก่อน
เออ
มึงหันเอาบ่ได้ซื่อๆ
แน่
อันตัวใหญ่เลยใส่ถังบ่ได้
เออ
ลงหูถังบ่ได้
เอ
ย่างติดมือ
เออ เออ
ว้า
เออเออ อืม
ไปแล้ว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 
อืม
สวยงาม
อืม
อยากได้บ่ได้เนี่ย
อืม จับเนี่ยเขาได้อยู่มันลื่น
อืม
เออ เออ
อืม
เออปิดไว้ปิดไว้
เป็นไง
นั่นเต้นออกเลยโอ้
เดี๋ยวโม
ปุ่น โอ้ยมันขาดเบิดเลยอีหล่า
ใช่แล้วมันขาด
เออ
เขาก็ต้องเก็บไว้
เออ
นั่น
เออ โอ้ยขาดเบิดเลย
เพิ่นบ่ได้เพิ่นได้บักหลายเติบ
จับจะเขียดบ่
ปลา
ก็จับ
เออ ใส่ใบไม้แห้งสิเนาะให้มันอยู่เนาะ
เออให้มันจังซี่
เออ
โอ้ยมื้อคืนกันมา
นี่
ได้โคน
คอยกะ อีจอย ใส่เอานี่อันนี้มา
โคนโคนแล้วเบิ่งได้ไหมล่ะไอ้แล้วอีจอย
มึงอย่าจือ
มึงจะจือมันจะต้นใหญ่ๆตรงว่ามีแต่อีสาวว่ะ
เอา เอา เออ เพิ่นพกน้ำมากินน้ำพร้อม
เบาเดี๋ยวมาใส่เขีย
โอ้เสียมาใส่เขียด
บ่กันคือข้างโคตรออกโคตรเอากูก็เอาใส่แม่มาสองคนนั่นนะ
เบิ่งแน่ <laughs> โอ้เขียด เออเขียด
ได้บ่กายมัน
ปลาแต่ละคนได้เขียดเนาะ
มันจะต้นใหญ่ๆเนาะ
ใส่ละจิรอเจ้า
รวมกันมันก็เลย
ขนาด
รวมกันมันก็เลยบ่ตัวใหญ่
อืม
เออมันใจเขียดมันใจเขียด
ใส่เขียด
ใจเขียด
อืม
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ